ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวรอให้เศรษฐกิจดีกว่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาซื้อประกันด้วย ขออนุญาตตอบตรงๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เศรษฐกิจไม่ดี ไม่น่ากลัวเท่ากับเราไม่มีโอกาสตื่นขึ้นมาทำงานค่ะทุกคน เห็นด้วยไหมคะว่าสัตว์และก็มนุษย์นะคะ บนโลกใบนี้เนี่ยมีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดในตัวนะคะ ก็คือเราเนี่ยมีเลือดนักสู้นะคะ ในตัวนั่นเอง ตราบใดที่เรายังมีนะคะ หนึ่งสมอง สองมือ แล้วก็มีแรงกายเนี่ย เราจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเป็นอะไรไปเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเรายังอยู่นะคะ เราจัดการได้แน่นอนนะคะ ตรงนี้เห็นด้วยไหมอ่า คือมะมี่เห็นหลายๆคนที่พลิกนะคะ จาก เอ่อ ช่วงที่แบบเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ บางคนเนี่ยต้อง ออกงานนะคะ โดนออก อ่า หรือบางคนเนี่ยอาจจะโดนพักงานยาวๆนะคะ สามเดือน หกเดือนแบบเนี้ย โดยไม่มีกำหนด เชื่อไหมคะว่าช่วงที่ยากลำบากขนาดเนี้ย เขากลับทำให้มันเกิดโอกาสได้ อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีสมองไงคะ แล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยนะคะ ให้ ให้ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันแย่ลงไปตามเศรษฐกิจนะคะ บางคนลุกขึ้นมาขายของออนไลน์ บางคนนะคะ ขายของตลาดนัดนะคะ บางคนก็ขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ กลายเป็นคนที่แบบมีรายได้แซงงานประจำ อ่า หลายๆคนเนี่ย กลับไปนะคะ ที่ทำงานเนี่ยไม่ได้กลับไปทำงานนะ กลับไปยื่นใบลาออกก็มีนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเรายังอยู่ต่อให้อะไรมันแย่ เราก็ไม่แย่ตาม แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโอกาสนะคะ ตื่นขึ้นมาหายใจได้ทำอะไรต่างๆแบบเนี้ย ตรงเนี้ยมันน่ากลัวกว่ามากเลยนะคะ บางคนเนี่ยสิ่งที่รักษามาทั้งชีวิตหายไปพร้อมกับลมหายใจของตัวเองก็มีนะคะ เพราะลืมนะคะ ปกป้องความมั่นคงของครอบครัวไว้ สิ่งที่ตัวเองหาเป็นบ้านเป็นรถนะคะ วันนี้เรายังผ่อนแบงก์ผ่อนไฟแนนซ์อยู่ เราไม่ได้ทำประกันไว้นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรขึ้นมากับผู้ผ่อนเนี่ย ธนาคารนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์เนี่ยเขาไม่ได้ใจดีนะคะ ที่จะยกให้เรานะคะ เอ้ย สงสารนะ เห็นใจอ่ะ เขาแบบเสียชีวิตนะคะ จากไปก่อนวัยอันควร ลูกเขายังเล็กอยู่เลย เมียเขาแบบเพิ่งคลอดลูกนะคะ เขาก็ไม่ได้ใจดีนะคะ ยกทรัพย์สินให้เรานะคะ เขาก็ต้องยึดไปตามนะคะ สัญญาที่เราตกลงกันไว้ตั้งแต่ตอนแรก เห็นไหมคะ สิ่งที่เราหามาเนี่ย มันจะไม่กลายเป็นของคนที่เรารัก เออ มันโดนยึดมันน่าเสียใจเนาะ วันนี้แบ่งบางส่วนมาทำประกันนะคะ มาปกป้องนะคะ ความมั่นคงให้กับครอบครัวนะคะ แบ่งมาสักนิดนึงนะคะ หากไม่เป็นอะไรเงินก้อนนี้ทั้งหมดนะคะ ก็กลับคืนมาให้เรานะคะ